ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้แม่ค้ามีเสื้อไหมลาวนะคะ ราคา 299 บาทนะคะ รุ่นที่แม่ค้าใส่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวมรกตนะคะ รุ่นนี้จะมีอก 34 36 38 40 42 นะคะ รุ่นนี้ตัดที่ 34 แต่แม่ค้าใส่อก 32 นะคะ ก็จะดูหลวมนิดนึงนะคะ สีแรกนะคะก็คือ สีเขียวมรกตที่แม่ค้าใส่นะคะ 34 36 38 40 42 ราคา 299 บาทนะคะ ปลายทาง 330 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ต่อไปนะคะจะเป็นสีม่วงออกชมพูนะคะ สีม่วงออกชมพูเนี่ยจะเหลืออก 34 นะคะ จะเหลือแค่อก 34 เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีนูดนะคะ สีนูดจะมี 34 36 38 40 42 นะคะ ลูกค้า รุ่นนี้นะคะ ต่อไป 34สีกรมนะคะ สีกรมจะเหลือแค่อก 34 อยู่ 4 ตัวเท่านั้นนะคะ สีกรมเหลืออก 34 นะคะ ลูกค้า ต่อไปนะคะจะเป็นสีครามนะคะ สีคราม จะมี 34 36 นะคะ 34 36 นะคะ ลูกค้า ต่อไปนะคะจะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ สีม่วงอ่อนจะมี 34 36 38 40 42 สีเขาจะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ มันเป็นสีพาสเทลนะคะ ลูกค้าจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ 34 36 38 40 42 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็คือจะมีอก 34 36 38 40 42 นะคะ สีฟ้านะคะ งานสวยนะคะ งานใส่แล้วก็เข้ารูปนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ไม่ต้องเผื่อไซส์นะคะ อก 32 เอ้ย 30 มันเริ่มที่ 34 นะคะ 34 36 38 40 นะคะ แล้วก็ 42 นะคะ รุ่นนี้นะคะ สนใจสอบถามแม่ค้าได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะลูกค้า